สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็มาติดตามความคืบหน้านะครับการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุทุกคนนะครับแล้วก็การเพิ่มเงินซื้อของบัตรคนจนจากร้านธงฟ้ากันนะครับโดยล่าสุดนี้ในการอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมานะครับในรัฐสภาก็มีการหนุนจากสสหลายฝ่ายนะครับที่จะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าแล้วก็เสนอให้ยกเลิกแจกแบบเดิมแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็เสนอเพิ่มเงินบัตรคนจนใช้ซื้อของธงฟ้านะครับเป็นเจ็ดร้อยบาทซึ่งทางสสได้อภิปรายนั้นนะครับก็ได้ชี้แจงด้วยว่าการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทสามารถทำได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปของบใหม่โดยนายวรโชติสุคนขจรสสเพชรบูรณ์เขตสี่พรรคพลังประชารัฐนะครับได้เสนอเพิ่มปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าแล้วก็ชงของงบเพิ่มในปีงบประมาณสองห้าหกแปดนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับรับชมคลิปจบแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ข่าวดีสสชงสภาแล้วนะครับตั้งงบประมาณปีหกแปดเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคนดันเพิ่มเงินบัตรคนจนซื้อของร้านธงฟ้าเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี่เองนะครับสสวรโชติขอรัฐบาลตั้งงบประมาณหกแปดเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบัตรประชารัฐนะครับ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับนายวรโชติสุคนขจรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเพชรบูรณ์เขตสี่พรรคพลังประชารัฐนะครับ กล่าวหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่าอันดับแรกนะครับต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณประธานสภาไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ทางรัฐบาลนะครับได้ดูแลพี่น้องประชาชนของกระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพยากรกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทุกๆกระทรวงนะครับที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชน แต่ว่านะครับก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้รับการดูแลนะครับอย่างเช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับที่เราเพิ่งพิจารณางบประมาณปีหกเจ็ดผ่านไปก็ยังไม่ได้นะครับแต่ปีหกแปดที่จะถึงตนอยากฝากรัฐบาลนะครับโดยท่านเศรษฐาทวีสินและคณะรัฐมนตรีช่วยดูแลเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับท่านละ หนึ่งพัน บาทไม่จำกัดอายุนะครับทุกช่วงน่าจะได้รับเท่ากันเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับน่าจะได้รับการดูแลและใส่ใจผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นสสวรโชตินะครับขอให้รัฐบาลนะครับเศรษฐาทวีสินนะครับเพิ่มงบประมาณในปีหกแปดนะครับเพิ่มเงินเบี้ยชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้านะครับซึ่งก็เสนอให้ยกเลิกแจกแบบเดิมแบบขั้นบันไดอีกด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ลดความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะครับตอนนั้นยังไม่พอนะครับท่านวรโชตินะครับก็ยังได้ของงบประมาณนะครับเพิ่มเงินบัตรคนจนอีกด้วยนะครับ โดยในส่วนของบัตรประชารัฐนะครับซึ่งเป็นนโยบายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐทั้งสองโดยเราจะข้ามความยากจนนะครับโดยการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็บัตรประชารัฐให้ได้เป็นเจ็ดร้อยนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นในปีต่อไปนะครับนายวรโชติก็ยังกล่าวต่ออีกนะครับว่ากล่าวต่อถึงเรื่องฝนหลวงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวฤดูแล้งที่กำลังจะผ่านเข้ามาตนคิดว่ามันก็จะสาหัสเพราะฝนทิ้งช่วงพอดีนะครับเกษตรกรก็กำลังทำการเกษตรโดยเฉพาะในเดือนเมษาถึงมิถุนายนต้องการฝนอย่างมากนะครับจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์และก็ทุกๆจังหวัดให้มีฝนเพื่อการเกษตรนะครับจะได้ดีขึ้นแล้วก็เกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ซึ่งนายวรโชติสุคนขจรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพชรบูรณ์เขตสี่พรรคพลังประชารัฐนี้นะครับเป็นคนที่ออกมาผลักดันเรื่องงบประมาณเพิ่มนะครับขอเงินเพิ่มจากรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับซึ่งทุกสมัยการประชุมสภาเรื่องงบประมาณท่านก็จะออกมาอภิปรายให้รัฐบาลนะครับจัดสรรงบประมาณมาให้ผู้สูงอายุมาโดยตลอดซึ่งการอภิปรายงบประมาณในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสสวรโชติก็อภิปรายงบประมาณนะครับขอให้เพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนแล้วก็ขอให้ยกเลิกแจกแบบเดิมแบบขั้นบันไดนะครับเพราะว่าการแจกแบบเดิมนั้นมีความเหลื่อมล้ำนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับแต่เงินเบี้ยยังชีพกลับไม่ได้เท่ากันนะครับส่วนเรื่องบัตรคนจนท่านก็ผลักดันเพิ่มให้เป็นเจ็ดร้อยบาทอีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังท่านวรโชตินะครับอภิปรายในสภากันได้เลยนะครับ
ขอเชิญคุณวรโชติสุคนสุคนกจรครับ
ครับท่านกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูงผมนายวรโชติสุวรรณขจรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐ วันนี้อันดับแรกต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณ รัฐบาลผ่านท่านประธานสภาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ทางรัฐบาลได้ดูแลพี่น้องประชาชน ของกระทรวงเกษตรก็ดีกระทรวงคมนาคมก็ดีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทุกๆกระทรวงนะครับที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายเรื่องครับท่านประธานครับที่ ยังไม่ได้รับการดูแลผมขออนุญาตเรื่อง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเราเพิ่งพิจารณางบประมาณปีหกเจ็ดผ่านไปก็ยังไม่ได้นะครับปีหกแปดที่จะถึงเนี่ยนะครับผมอยากฝากรัฐบาลโดยท่าน เศรษฐาทวีสินแล้วก็รัฐมนตรีทุกท่านคณะรัฐมนตรีเนี่ยช่วยดูแลเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านละ หนึ่งพัน บาทไม่จำกัด อายุนะครับทุกช่วงนะครับน่าจะได้รับเท่ากันเพราะว่า เศรษฐกิจแบบนี้นะครับน่าจะได้รับการดูแลแล้วก็ใส่ใจผู้สูงอายุแล้วก็พี่น้องประชาชนอีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานสภาครับบัตรประชารัฐ วันนี้เป็นนโยบายของท่านประวิตร วงษ์สุวรรณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทั้งสองเรื่องนะครับเราจะก้าวข้ามความยากจน นะครับโดยการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็บัตรประชารัฐให้ได้เป็นเจ็ดร้อยเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ มีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับในปีต่อไป อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเรื่องฝนหลวง นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวฤดูแล้งที่กำลังจะผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับผมว่ามันจะสาหัสเพราะว่า เราก็ฝนทิ้งช่วงพอดีเกษตรกรก็กำลังทำพืชผลทางการเกษตรนะครับโดยเฉพาะเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับต้องการฝนอย่างมากยังไงกราบฝากท่านประธานสภาถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยดูแลพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ทุกๆจังหวัดนะครับให้มีฝนนะครับเพื่อ เกษตรจะได้ดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้กราบขอบคุณครับ
ต่อไปขอเชิญคุณเฉลิมพงษ์แสงดีครับ
สสวรโชติสุคนขจรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพชรบูรณ์เขตสี่พรรคพลังประชารัฐนะครับก็เสนอนะครับของงบประมาณเพิ่มนะครับปีหกแปดนะครับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนนะครับแล้วก็ขอเงินเพิ่มนะครับบัตรคนจนเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับเพราะว่าจะได้ลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็ขอให้ทางรัฐบาลนะครับยกเลิกการแจกแบบเดิมแบบขั้นบันไดนะครับสุดท้ายนี้นะครับรับชมคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาต่างๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ